ผู้ว่ากทมเข้มข้นครับ มีเรื่องน่าแปลกเรื่องหนึ่งมีเรื่องน่าแปลกเรื่องหนึ่งมีเรื่องน่าแปลกเรื่องหนึ่ง มีเรื่องน่าแปลกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็น เป็นเรื่องที่เป็นสายตรงมา กระซิบมา กระซิบมาครับ กระซิบมาบอกชีพธรรม คุณชีพธรรม คุณชีพธรรม แฟนรายการเชื่อเรื่องดวงไหมครับ แฟนรายการเชื่อเรื่องดวงไหม คุณธนกิจ ถามว่าสวัสดีครับจารย์จากพนัสนิคมชลบุรีวันนี้เข้มข้นไหมฮะ ถ้าไม่เข้มข้นปิดไปเลยครับถ้าไม่เข้มข้นปิดไปเลย <laughs> ไม่ได้ท้าทายนะครับพูดเล่น ต้องเข้มข้นแน่นอนครับช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร ทุกดิจิตทุกวินาทีจะต้องสนุก จะต้องตื่นเต้นนะ เหมือนดูภาพยนตร์ฮะเหมือนดูภาพยนตร์ แฟนรายการชื่อเรื่องดวงไหมครับ สุชัชวี ทำไมสุชัชวีทำไมศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์อดีตอธิการบดีถึงมาลงพรรคประชาธิปัตย์ครับ แม่ มีสายตรงมาโทรชีพธรรม ชีพธรรมไปดูหน่อยสิคุณชีพธรรมครับ สุชัชวีเนี่ยกับคึกฤทธิ์ ปราโมชนี่เกิด เกิดวันเดียวกันเลยไปรายการสุชัชวีกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ เกิดวันเดียวกันแต่คนละปี โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับแฟนรายการ เพราะนั้น ไม่รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เวลาเลือกเฟ้น สุชัชวีมาลงเนี่ย เลือกจากดวงด้วยหรือเปล่านะครับ ทำไม ถึงมี character คล้ายๆกันครับเออ ทำไมถึงมี character คล้ายๆกัน เป็นเรื่องแปลกมาก อันนี้ระดับคนดูดวงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์บอกมา คนดูดวงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์บอกมาครับ ไม่น่าเชื่อครับแฟนรายการ ไม่น่าเชื่อจริงๆ <coughs> มาดูวันเกิดนะ มาดูวันเกิดครับ ตลกมากฮะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ เกิด ยี่สิบ เมษายน พศสองห้าหนึ่งห้า ยี่สิบ เมษายน สองห้าหนึ่งห้า นะครับ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหนึ่งห้า นะ อ่ะมาดู คึกฤทธิ์ ปราโมชครับ คึกฤทธิ์ ปราโมชโอ้โหแฟนรายการ อดีตนายกรัฐมนตรีครับขอโทษครับแฟนรายการ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชครับนักปราชญ์นักเขียนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลป์ เป็นน้องชายแท้ๆหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเกิดยี่สิบเมษายนสองห้า ห้าสี่ครับ เกิดยี่สิบเมษายนสองห้าห้าสี่ นี่ฮะเวลาตกฟากอาจจะคนละปี คนละพศนะครับแต่ โลกนี้เป็นไปได้ยังไงครับสุชัชวีมาลงประชาธิปัตย์ครับ แล้วอารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ ดี เอ็น เอ พรรคนี้จะคล้ายๆกันครับมันเป็นไปได้ยังไงแฟนรายการ โอ้โห สุชัชวีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์กับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช เกิดวันเดียวกันแต่คนละปีครับอือ